นักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และสหมงคลเทเลวิชั่นเสนอ
รอบๆตัวเรานั้นมีอะไรมากมายเหลือเกินจะนับกันก็กลัวจะเวียนหัว ก็มีเรื่องราวต้องมากมายให้เราได้งงอยู่รอบตัวอย่ามัวมัวสงสัยกันอยู่เลยนี่ไงคู่หูทดลองวิทยาศาสตร์สองคู่สีที่ทดลองทุกๆอย่างนี่แหละคู่หูทดลองวิทยาศาสตร์สิ่งไหนที่อยากรู้ เราจะทดลองดูให้เข้าใจ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยไปทำการบ้านเสร็จแล้วนะครับแพทเลยขอคุณแม่มาเล่นกับคู่หูของแพทอย่างพี่โยกเย่ครับ มาดูกันนะครับว่าเราเนี่ยจะทำการทดลองอะไรกันบ้าง พี่โยกเย่อยู่ไหมครับ
อ้าวแพทริกมาเข้ามาเลย
ครับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
วันนี้คู่หูต่างวัยจะมาทำการทดลองสนุกๆเกี่ยวกับแรงดันอากาศ อะไรคือเคล็ดลับการแกะคัสตาร์ดให้สวยงามแบบนี้ หาคำตอบได้กับคู่หูทดลองวิทย์
แค่ดื่มน้ำผลไม้เนี่ยได้ทั้งวิตามินซีแล้วก็สดชื่นด้วยนะครับเนี่ย เฮ้ยทำไมดูดไม่ขึ้นนะ
สวัสดีครับพี่โยกเยก
โอ้ยสวัสดีครับน้องแพทริก
ทำอะไรอยู่อะครับ
พี่โยกเย่กำลังดื่มน้ำผลไม้อยู่ครับแต่ดูดยังไงก็ดูดไม่ขึ้นน่ะ
อ๋อ สงสัยว่าหลอดจะแตกมั้งครับพี่
เหรอครับ
เพราะว่าอากาศจากภายนอกเนี่ยเข้าไปแทนที่อากาศภายในไงครับเลยทำให้น้ำเนี่ยไม่ไหลขึ้นมา
อ๋อเหรอครับ มีเหตุผลนะ อ้าวแล้วถ้าเกิดว่า พี่โยกเยกเนี่ย เอาหลอดดีๆมาสองหลอด แล้วก็มาดูดพร้อมกันนี้มันก็ดูดได้เร็วขึ้นนะสิ
มันก็ไม่แน่เสมอไปนะครับหลอดดีๆสองหลอดเนี่ยก็อาจจะทำให้พี่โยกเยกเนี่ยดูดน้ำไม่ขึ้นก็ได้
เป็นไปได้ยังไงเป็นไปไม่ได้หรอก
เป็นไปได้สิครับไปทดลองกันดีกว่าไหม
เอาสิ
การทดลอง หลอดพลังสอง
โอเคครับ ตอนนี้อุปกรณ์ครบแล้ว อุปกรณ์ก็คือมีหลอดดีๆสองหลอด
ใช่
แล้วก็มีแก้ว แล้วก็มีน้ำผลไม้ครับ
ครับงั้นเดี๋ยวพี่โยเย่ขอทดลองหลอดก่อนนะว่าจะดีหรือเปล่านะ หลอดนี้ใช้ได้หลอด เดี๋ยวลองอีกหลอดนึงนะ
อุ้ยพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวก็หมดหรอกครับ
แหมก็อยากลองดูว่าหลอดมันแตกหรือเปล่าแค่นั้นเอง แล้วทำไงต่อครับแพทริก
เดี๋ยวรินน้ำก่อนเลยครับ
มาที่พี่ลินให้ พอยังพอแล้วเนาะ
โอเคครับพอแล้วครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเราเอาหลอดดีๆเนี่ย ใส่ไปในแก้วหนึ่งอัน แล้วก็อีกหลอดนึงเนี่ยไว้ข้างนอกอย่างนี้พี่โอเคลองดูสิครับ
อย่างเงี้ยครับ ดูเลยครับ
ดูเลยครับ
เดี๋ยวนะ
1 2 3
โอ้ย ไม่ขึ้นจริงๆด้วยอ่ะ
บอกแล้วว่าหลอดดีๆสองหลอดเนี่ยก็ทำให้พี่โยกเยกเนี่ยดูดน้ำไม่ขึ้นได้เหมือนกัน
โอ้โหแพทริกนี่ฉลาดนะเราเนี่ยฮะ
ทำไมกันนะเมื่อวางหลอดในลักษณะแบบนี้คนตัวใหญ่พลังเยอะอย่างคุณโยกเยกจึงไม่สามารถดูดน้ำขึ้นมาได้และคำตอบนั้นก็คือเพราะแรงดันอากาศนั่นเอง เมื่อเราดูดหลอดพร้อมกันหลอดที่ไม่ได้อยู่ในแก้วน้ำอากาศจะถูกดูดเข้าไปจึงทำให้แรงดันอากาศภายในปากดันน้ำในหลอดที่เสียบไว้ในแก้วน้ำไม่ให้เข้าไปในปากเราจึงดูดน้ำไม่ขึ้นนั่นเอง
พี่โยเย่ครับ
ครับ
แต่ถ้าสงสัยอีกอะว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาหลอดเข้าไปสองหลอดนี้เลยนะครับ
ว่า อ่าฮะ
และพี่โยเย่เนี่ยเป่าเข้าไปหลอดนึงเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
<laughs> อยากรู้ใช่ไหม เดี๋ยวพี่ตัดให้ แพทริกนับมา ค่อยๆนับนะเดี๋ยวพี่ตกใจ
1 2 3
ถ้าเป่าลมเข้าไปในหลอดแค่หลอดเดียวจะเกิดอะไรขึ้นติดตามช่วงหน้าครับ
สนุกคิดวิทย์ในบ้าน
วันนี้ทำการบ้านเสร็จแล้วน้องแอนนานึกขยันอยากจะช่วยแบ่งเบางานบ้านของคุณแม่ เริ่มต้นด้วยนี่เลย ทำงานบ้าน เก็บเก็บเก็บปัดปัดปัด แม้ขยันขันแข็งจริงๆเลยนะน้องแอนนา โอ้โหสะอาดเยี่ยมเลยนะเนี่ยน่ารักจริงๆ ทำงานบ้านก็แล้วถึงเวลาเตรียมอาหารว่างให้คุณพ่อใช่แล้วขนมคัสตาร์ดผลไม้ของโปรดของคุณพ่อที่คุณแม่เตรียมให้คุณพ่ออยู่บ่อยๆไง คราวนี้อุปกรณ์พร้อมขนมคัสตาร์ดและผลไม้เริ่มปฏิบัติการได้เลยขั้นแรกต้องเอาคัสตาร์ดออกจากถ้วยก่อน อ้าวไงเละเทะแบบนี้ทำไมคัสตาร์ดถึงไม่สวยงามเหมือนของคุณแม่กันล่ะเนี่ย และแล้วคุณแม่ก็มาไขปัญหาเคล็ดลับแกะคัสตาร์ดออกจากถ้วยด้วยหลอดแบบนี้นี่เอง หลอดจะแกะคัสตาร์ดออกจากถ้วยอย่างสวยงามได้ยังไงติดตามต่อไปนะครับ คู่หูทดลองวิทย์ คู่หูทดลองวิทย์ เมื่อสองคู่หูน้องแพทริกและพี่โยเยกได้ทำการทดลองหลอดพลังสองกันไปแล้ว แต่น้องแพทริกเกิดสงสัยขึ้นมาว่าถ้านำหลอดสองหลอดใส่ลงไปในน้ำแล้วเป่าลมเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นถ้าอยากรู้ก็ติดตามกันต่อเลยครับ
พี่โยเย่ครับ
ครับ
แต่แพทสงสัยอีกอะว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาหลอดเข้าไปสองหลอดนี้เลยนะครับ
ว่า อือฮะ
และพี่โยเย่เนี่ยเป่าเข้าไปหลอดนึงเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อยากรู้ใช่ไหม เดี๋ยวพี่ตัดให้ พลาสติกนับมา ค่อยๆนับนะเดี๋ยวพี่ตกใจ
1 2 3
แพทริก นี่แพทริกไม่รู้จริงๆหรือแกล้งพี่ครับเนี่ย โอ้โห
ไม่รู้ครับ สงสัยว่าลมที่พี่โยเยกเป่าเข้าไปเนี่ยมันมีดันให้น้ำเนี่ยพุ่งออกมากระจายเต็มหน้าพี่โยเยกเลยมั้งครับ
ดูสิเลอะบ้านด้วยนะเนี่ย
นี่ก็เป็นหลักการเรื่องแรงดันอากาศอีกเหมือนกัน เมื่อเป่าลมเข้าไปในหลอดจะทำให้อากาศที่เป่าเข้าไปในหลอดไปดันให้น้ำในแก้วกระชอกออกมานั่นเอง
แล้วถ้าเกิด พี่เอาฝามาปิดแก้วล่ะครับแล้วให้หลอดโผล่มาอย่างเงี้ย แล้วพี่ก็เป่า เข้าไปหนึ่งหลอด มันจะเกิดอะไรขึ้น
อย่างนี้เดี๋ยวเราต้องหาอุปกรณ์เพิ่มครับแล้วก็ไปทดลองกัน
<laughs> ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้
การทดลองน้ำพุแรงดัน อุปกรณ์ก็จะมีขวดโหล หลอด และดินน้ำมัน อันดับแรกเราต้องนำฝาของขวดโหลมาเจาะรูสองรูแบบนี้กันก่อน ในขั้นตอนนี้น้องๆอาจจะให้ผู้ปกครองช่วยทำก็ได้นะครับเพื่อความปลอดภัย หลังจากเจาะรูเรียบร้อยแล้ว เราก็นำหลอดทั้งสองที่เตรียมไว้มาเสียบรูแบบนี้ จากนั้นก็นำดินน้ำมันมาอุดรูแบบนี้เพื่อกันไม่ให้อากาศเข้าหรือออกได้ ต้องทำทั้งสองด้านเลยนะครับ เมื่อเราทำในส่วนของฝาเสร็จแล้วก็เอาออกมาประกอบเข้ากับตัวของขวดโหลก็จะได้ออกมาแบบนี้ เอาละครับ คุณโยกเยกไปทำการทดลองกันเลย
เอาละเย่แพทริกมาแล้ว
โอ้
นี่ บอกปิดฝาอย่างแน่นสนิท
แน่นสนิท
มีเจาะรูสองรูมีหลอดสองหลอดมีซีลเรียบร้อยเห็นไหม
อ่าฮะ โอ
งั้น
้เยี่ยมเลย โอเคครับนั้นเริ่มเลยนะครับ
นั่นเลยครับ
เดี๋ยวเรารินน้ำเข้าไปในนี้ก่อนครับ
อุ้ย พี่ลืมไปว่ามันพี่ติดกาวไว้ตรงฝา
เอ้าทำไงอะครับ
แต่เปิดได้พี่ล้อเล่น เทน้ำลงไป เอายังครับ
โอเคเอาให้หมดเลยก็ได้
หมดเลยเหรอ
โอเคครับ โอ้
เหลือไว้หน่อยนึงนะเอาไว้กิน ปิดฝา
แล้วก็
แน่นๆไหมครับ
แน่นๆครับ ระวังมันแตกครับ
ฝาที่ปิดแน่น
แน่นแล้วครับ
ๆโอเค
ต้องปิดแน่นๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวลมเนี่ยจะเข้าไปข้างในได้
แน่นแล้ว โอเคมาแล้วไงต่อครับ
เป่าเลยครับ
ตรงนี้ใช่ไหม จะเป่าแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน1 2 3อุ้ย อุ้ย อุ้ย ฮ่า
โอ้ย
โอ้
ยังไงมาเป่าน้ำก็ออกมาเลย
ย <laughs> สุดยอด
โอ้พอเป่าเข้าไปในหลอดนี้มันก็ออกหลอดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
ทำไมเมื่อเป่าลมเข้าไปในหลอดหนึ่งน้ำกลับพุ่งออกมาจากอีกหลอดหนึ่งได้นั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อเราเป่าอากาศผ่านหลอดลงไปในขวดที่มีน้ำซึ่งปิดแน่นอยู่อากาศในขวดจะมากขึ้นจึงไปดันน้ำให้พุ่งออกไปอีกหลอดหนึ่งนั่นเอง